มาค่ะ วันนี้ทำงานเหมือนเดิมนะคะ เฝ้าหมูทุกวันเลย วันนี้ทำความสะอาดคอกนะคะ ความสะอาดคอกให้แม่ๆนะคะ ดูลูกๆของเขา คุณแม่อาบน้ำให้นะคะ เพราะว่าคอกคุณแม่ขี้สกปรกทุกวันเลย เราต้องทำความสะอาดนะคะ ความสะอาดแล้วสักพักก็จะนอนยาวเลย ให้ลูกกินนมนะคะ นั่นก็จะเป็นหมูขุนนะคะทุกคน ไซส์นี้ประมาณ 70 ขึ้นนะคะ ไม่โตสักที หัวอาหารไม่ถึงก็ไม่โตนะคะ หมูอ่ะ อันนี้ของคุณยายนะคะ อันนี้ของคุณยาย หมู2 เดือน 2 เดือน 8 วันนะคะ นี่ว่างอยู่2 ตัว อันนี้คุณแม่โกโก้นะคะ กับลูกๆของเขา โกโก้ ลูกๆแอบนอนอยู่โน่น อันนี้หมูขุนค่ะ อันนี้3 เดือนครึ่งแล้ว ที่25นี่ก็ครบ4 เดือนเต็ม รอคิวอยู่นะคะ ล็อตนี้รอคิว 90 ขึ้นนะคะ เนี่ยล็อตนี้มีตัวเล็กอยู่ตัวเดียว อาบน้ำให้สบายเลย อันนี้คุณแม่ทองคำนะคะ กับลูกๆของเขา คุณแม่ทองคำ แลนนะคะ แลน 12 ตัว ท้องแรก 12 ตัวเลี้ยงลูกได้เสมอกันมากเลยนะคะ เลี้ยงลูกได้เสมอกัน แต่ยังไม่ได้ทำการทำหมันเลย ว่าจะทำหมันก็ไม่ว่างสักที อันนี้แม่พันธุ์เรานะคะ อันนี้แม่พันธุ์น้อยของเรา อายุครบ4 เดือนแล้วนะคะ แม่พันธุ์น้อย กัดแต่กันดูสิเนี่ยเล่นกันเนี่ย แผลหมดเลย อันนี้คุณแม่มีมี่นะคะ อันนี้ก็12ตัวเหมือนกัน แม่มีมี่ ฮัลโหล มีมี่ เขาเลี้ยงลูกได้เสมอกันนะคะ แต่มีตัวเล็กอยู่ตัวเดียวทางนู้นนะคะ ช่วงแรกๆเขาเจ็บขาแต่ตอนนี้หายดีแล้วนะคะ หายดีแล้ว เขาเลี้ยงลูกได้เสมอกันแล้วนะคะ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย คลอดวันที่28นะคะ 28 ธันวา 11 วันแล้วค่ะ 11 12 วันนี่แหละ อันนี้หมูขุนไซส์เล็กนะคะ 50 วันแล้วนะคะ นี่ 50 วัน อันนี้ต้องเฝ้านะคะ เฝ้าตลอดเลย เพราะว่าบางทีแม่เขานอนเขา บางทีเขาอาจจะทับลูกเขาได้นะคะ เราต้องดูแลตลอด รอคิวเขาจะมาจับหมูขุนก็ยังไม่มานะคะ รอคิวอยู่ จะมาเอาก็รีบมาเอานะ อาบน้ำให้ก็เย็นสบาย ท้องแรก12ตัวนี่สุดยอดเลย ลูกงามๆทั้งนั้นเลย ยังไงยังไง